พบพ้อกับเจ้สายแดกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอำลากากีเด้อมื้อนี้
กราบสวัสดีพี่น้อง
<laughs>
สิแกงหน่อไม้สู่คนงานกินพี่น้องเขาอยาก เขากินแต่ไก่แต่ละมื้อนะเขาเบื่อ
ใส่ขั้นตอนมึงอะโอ้ย
ผมอยู่ในคือ
มึงย่างไปเอาหน่อยกว่า
มึงจะต่างกล่องบ่
ขึ้นมาเฮ้ยสาคร มาลูกหละ ลูกหละคำแพง สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน เนาะมื้อนี้ก็
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
พบพ้อกับ เฮาคือเก่าคือเดิมอยู่ที่เถียงนาอีเจ้สาย
ก่อนอื่นเฮาก็ขอฝากเนื้อผักโต้นี่นะพี่น้องส่งเจใส่เอือบนะวะเอาเจใส่แดกพี่น้องจะได้ไปกดหาเจใส่เอือบบ่เห็น
แดก โฟกัสที่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
กบ หอยในทงยางน่ะ
ในกบมาใส่
ห้ามจับเอานะหมักกะ ที่มันป่นแรง
หากกบนะมื้อนั้นที่กูขึ้นไปอัน บ้านโนนทางกับสาครสองคนน่ะ ในไหนานะบ่อนที่เราไปดำเด้
อืม
มันแล่นเกียกๆเกียกๆเอาแล้ววะทางนี้มีกบเสย
โอ้ยทำลายมือเขาอันนี้ว่าจังไปขายตลาด
ด้านหน้าที่พี่น้องเห็นน่ะก็สิเป็นบ้านนาโมงเนาะพี่น้องเนาะทางในนะเห็นเป็นป่าเป็นป่าแล้วก็หลังคา
นาเฮาน่ะเสิงกับบานามงเลยมื้อเช้านี่
อืม
เออมื้อเช้านี่ดูนะพี่ฟ้า
<laughs>
<laughs> ว้าวหลายนะพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นมาในแม่สักคอน
ยังพลังมือ
หน่อไม้กะเฮ้ยพอกินอยู่บ่ซั่น
มันกอยหน่อยโพด
บ่บอยพอกินอยู่
ยังพอกิน
กูสิไปซับหน่อไม้สางไผ่มาใส่อีก หน่อไม้นี่ พอกินอยู่บ่ ฮักมาให้หน่อยเฮ้ยหน่อไม้สังไผ่นะหน่อหนึง
หามาเพิ่มหน่อยจังอัน
มันจีมันหน่อยโพดนี่ ต้มแซ่บนำได้พี่น้องผูกหมอบักไง มันก็ก้อยเอาอีกดิ
ก้อยอยู่บัดนี้โนจะมาแซ่บ
ได้เลย
ที่สมมะขามเด้อพี่น้อง มะขามน้อย
น้ำลายกูแตก น้องมึง น่าสิแม่นอะไรพี่น้อง
มื้อนี้มาดำนาอันตั้งใจว่าสิมาดำนาซอยอีเจ้ว่ะ สิมาแต่เช้าพู้นแหละ อันหันนี่นี่มาแล้วเพิ่นมาเฮ็ดกิน
อ๋อบ่
เออบ่ได้มาเฮ็ดกินมาถ่ากิน
ประมาณสั่นเศร้าบ่
อีหมีเป็นคนอันทอดอันเครื่องในไก่ ทอดไปทอดมา10 โมง
โอ้โห
<laughs> จั่งได้กิน
จะมันพากันเห็ดเพียงอยู่จน10 โมงกินผัดเสา
อ้าวกินข้าวแล้วก็ย่างลงกันมันก็ย่างลงมาอีกน่ะ
กูตื่นมากูดำแล้วกู
โพด
เอามาเลยแม่หน่อไม้นะ
มื้อนี้บ่ได้ไปหาเจ้อำมาลากากีเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อหนึง มันสิบ่ ฮักเอาโลดไปสิเอายังเสียม
เอานี่
อะไรหมอนี่
ไปพูด
กินมะขาม
วีผ้าไปใส่กัน ไปหาตัดหน่อไม้ <coughs> สิเขาพี่ภาษาพี่ภาษาผู้เดียวย่าน
โอ้ย คันเข้าผีป่าช้าก็เอากระดูกมาต้มซุปเท่านั้นแหล้ว
บ่แม่นบ่แม่นไปที่ภาษาป่าสงวนหั่นเด้ ดอนเฮือนกระดวงย่านตะกูกะกูเข้าไปหาซองกอก็ออกมา
อิหยังอิหยังกับเข้าแต่ผีป่าช้าพี่น้องเอ้ย
โหดเนาะ
ผีป่าช้ามีหยัง
มีหลายทั้งหมอทั้งแหก
มีกองฟอน
หมอแหกแต่กระโปะมีเบิด
มีกะโหลก มีกระดูก
ถาด ถาดก็มี
มันก็ไปเก็บกระดูกมาต้มซุปเท่านั้นตั่ว เข้าผีป่าช้า
ฮู้จักว่าบ่าวฝั่งลาวกับบ่าวมีสิมาเลยถ้าเราก็เลย
มึงก็เลยไปหากระดูกมาต้มซุปให้กูกิน
แม่น แม่น
อือ
เสียแต่เขาบ่เลิกพี่น้องเอ้ย
ผีอย่างกูต้องมากินผีอีกติ
ใส่
กินทีมันดีแล้ว
อืม โพด
เชิงบ่เจ้า
สาครมาเถอะเถอะ หวานอยู่
เอาแก้วเอามาเด้อ
แซ่บ
กินหมกโมเด้อพี่น้องหวานหวานหวาน
โอ้อีกินบ่
สบายดีพี่น้อง
กินเอีย
คนแต่ดำหน้าฮ้อนๆกินหมกโม
จำนานจังหมัด
สี่มัด
อืม
กล้ากระเบิด
จะมาก่อนได้สี่หมัดเนาะค่อยมาตำลังได้สองหมัด
กล้าบ่พอดำ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
ปลาเอียนาง
มา
กำลังสิตำ
พี่มาพี่เลย พอบอก
แพร่มัดหัวเหียนะ
อ๋อ
เอาแค่เห็ดบัดหัวเฮียงน่ะ
บ่มัดบ่ได้ เวลาดำนาล่ะมันฮ้อนนะเหือนะไหลเข้าตาปุ๊บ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 ก้มลงอ่ะ
แม่นเลย
เวลาเฮามัดแล้วใครแน่เหือมันซึมเข้าผา
เอาอีหลามายืนเนี่ยน่ะ
เหือเองพันไล่ทางขาง
นั่ง
เวลา
บ่เคย
ลงอีหลา
เฮาก้มบัดหัวเฮาย้อนลงแล้วมันน้ำมันไหลเข้าตา
ไล่ลงผ่า น้ำหยัง
เหือ
อ่าโอเค
มึงเข้าปาก
เมื่อวานก็แดดแดด
ก็สินี่เอา คนละคนบ่อยากกินขี้มือ
บ่ถ้ามีเครื่องปั่นน่ะสบายเจ๊มันปาดแล้วมากรองเอา
มาหากิน เรียกไป เขาเราจักหมัดแล้วบอกตรงกลาง
เขาปาก
นะอย่าบังกล่องเบาอย่ามาบังกล่อง พี่มานั่งพี่มา
เขาปาก
พี่มานั่งพี่
มันจะใส่เบิดดอก
เห็ดเค็มซองโต โอ้ยแกงจะเห็ดปวกเนาะคือแซ่บเนาะ
หนึ่งสามสี่
กำลังตำข้าวเบียร์พี่น้อง สั่นสะเทือนเบิดเถียง
เถียงกับสิรู้
เก้า
อืม
10
ในโคกนั่นหมุนเดียวเนี่ยกูว่า
11มี11 คน
กูปลาท้องปืนได้บ้างเอาสวยก่อน
เอาถั่วไอ้ใส่นะ
อยู่บ้านเหรอ
หุบครัวมาทีละยังสิ
แทออกมาหลายนะจะมันไปใส่เบิด
หุบครัวมาแล้วก็สิเอาออกมากระบอ
ทำให้มันแหลกฉันบอยกินน้ำ ฉันจะตามมาแหละ บอยกินน้ำ
มันมาถึงเที่ยงแล้วมันขาดไปก็
มีไงเจ๊ไหวบ่ยาก
เก็บไว้อยู่ในกระตานะเก็บไว้
จะแกงหน่อไม้แล้วเด้อ
อิหยังอันหยองๆน่ะ
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มคือเป็นสภาพนั่นวะ คือหยองแท้
แสกอยู่หลายมื้อ
แกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้อีกแล้ว
อันนี้ข้าวเบียร์ข้าวเบียร์
ตำใส่กันหมุนอุ้ยปุ้ยเลยว่ะ
ข้าวเบื่อยานาง
ผักชีต้นหอม
มันบ่แม่นต้มยำพี่น้อง
อันนี้กระดูกต้มสุกนะ
ใส่สามใส่สองก้อน
อ่า
มื้อนี้สิแกงแบบลาวๆคือเก่า สูตรบ้านเฮาแกงใส่ข้าวเบื่อหลาย
ใส่ยังแน่
นัวหลาย
ๆน้ำข้นๆ ใส่ปลาแดกหลายๆแป้งนัวหลาย
อืม อืม
ๆขี่มือพ่อ
ๆหลายคู่หลายคนก็บอกว่า บริษัทแป้งนัวนั้นรวยญ้อนอันประเทศลาวนี่แหละ
แมน เอามีประเทศลาวสิเจ๋งบ่
อืม ว้าตัวใส่กระเบือลายเลย
ใส่หลายๆพี่น้อง
ก็ประเทศลาวกินเป็นนัวผู้เดียว
ใส่แบบข้นๆ
แล้วแกงแซ่บเด้อบะหมี่นะพี่น้อง ผู้ใดได้กิน
ผู้ใดอยากอันแกงให้กินกา มารับได้
ภาษาภาษากันนี่อะไรยังดัง
เอา
เดี๋ยวสิไปแกงให้กิน
อ่า
สลับก่อนกูเด้
โอ้มันเกินนะแท้ จะน้ำลายโคตรเลย
ข้าวเบื่อพี่น้อง
โอเค
เดี๋ยวเฮาสิใส่ น้ำปลาร้า
เฮาใส่น้ำอันนี้พี่น้องน้ำสไปซ์แกงหน่อไม้ใส่น้ำสไปซ์
มันบ่แม่นน้ำเปล่า
อ้าวบ่ เห็นขวดน้ำสไปซ์
ลงนางทางแม่แล้วยังเกิดคนยาก
ซูคือบอมบักแทนลงมาซู
จักโมงสู
บักคำนอนแล้วมั้ง
ดากมึง ดึงกางเกงด้วย
บอกจักโมงละ
ครัวบ้านๆอุ้ยมีแต่หมักพริก
จอย
อันนี้ครัวอยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้องก็สิเป็นสภาพนี่แหละ
จักโมงดัง
บ่ได้หรูหรา
มากับบริหารพร้อม
ฮะ
มีแต่งัวผุด
นั่งฝั่งบ่มัน
คนสุดท้ายเด้เป็นของแขกกับของขิง
บัดขายยามขายมันบ่มี
ผักกระแยงนะ
อันนี้คือผักขะแยงพี่น้องเก็บมาจากทุ่งนา
คือเถ่าแฮะมึงเด็ดออกเนี่ยตีน
บ่เฮามาล้างแล้วมันซ้ำ
คอหัก
พอดีหอมพอดีหอม
โอ้ยลืม
กูน่ะกูมีแต่ขี้ดินเท่านั้น
มันจะกินข้าวบ่แล้ว
ไปใส่มา
มันรับก็ให้มันรับไป
ในอันนั้นมันน่ะหากมันน่ะ
ธรรมชาติ
ไปใส่มาผิดเลย
ธรรมศาสตร์อะไรแหละแดดแดดดู
ลืมลูกกู
แดดเรื่องเออโหย
ตุ่มกันยังเนาะมันเหาะตุ่ม
อันนี้บ่แม่นเส้นมักหุ่งเด้อพี่น้องเห็ดเข็ม
อันนี้ก็สิเป็น
ล้างเรียบร้อยเห็ดเข็มทอง
หมอตอนนั้นน่ะเฮ็ดหยังไงน่ะ
เอาลงไปเลยเฮ้ย
อ้อนหมักโม่ไปปาด
เฮ้ยตัวเศษยังหมอตัวนี้
ปาดแล้วแม่
ลวกน้ำปลาแดก
กินข้าวก่อนหรือสิกินหมักโม่ก่อน
กินมงโม่ก่อนอิ่มนะ
กินข้าวก่อนจะกินเนาะหมักโม่เนาะ
พอร้อยแล้วกัน พอให้นั่นแหละ บ้า
จะหน่อยน้ำบกเรื่องแบบ สองสามสองสามค่ะ กินไงกันนั่ง
ความห่างนะ
เอายาใส่ให้แน่ ห่างธรรมดาห่างไล่กับบอกนะ
น้ำเคี้ยวเลย
ก็ล้นก็จับในเรื่องกูหมอนะ
อืมแต่หมอสิบินอยู่เลยนะสู
ความลงอะห้อยคอยนี่ว่า
อย่าเด้อ
หลายคนเลี้ยวเบิ่งอยู่เด้
อย่าเด้อ
เติมน้ำหน่อยเฮ้ย
อย่าเด้อบอกสักคนเลย
ปลาร้าของเราพี่น้อง
จะคนล่ะ
ที่จะใส่ หลายๆ ถ้าแกงหน่อไม้ต้องพอปลาแดกถ้าบ่พอปลาแดกคือบ่แซ่บ
คนก่อน
ปลาแดกก็แบบ
หนึ่ง
ไฮโซแน่
ปลากระดีบ่
หอมบ่มีหนอนปลาเค็ง
อืม
หรือว่าปลาพยาบาลนั่นเอง
ปลาหมอพี่น้อง
เอาหมอบ่
อืม
นึกว่าพยาบาล
หมอต้องพยาบาล
ตัวนี้
รอหม้อเดือด หมอคือเก่งเกร่ง
ยังใส่
น้ำปลาลวกพี่น้อง
ต้มแซ่บแล้วไปส่งแล้วอ่ะ
ไปตรงมา
โจ
แนวตองบ่มี
คือบ่ใส่กระปุกชูเองบ่
ไป
โอ๊ย
เฮ้กว่า
อันนี้สิบ่ส่งแกละมาอีแม่
คือบ่ตาความกันรถเลยมาเลย
ตักเลยบ่ให้
อีมันใหญ่
อ่ะ
ตักยังสัว
ผงนัวเฮา
ใส่ให้มัน
บ่ให้เบิ่งยี่ห้อดอก มียี่ห้อเดียวนี่ล่ะ พออยู่บ่ส่ำนี้ หือ
เครื่องห่อ
บ่พอว่าซั่นว่า
โอ้ย เบิดจ้อยพี่น้องโอ้ย
มีอีกห่อพี่น้อง
มึงหยุดได้แล้วอ่ะ
มีอีกห่อ
<laughs> พอเฮ้ยพอ
เอา
อืม <laughs> พี่น้องโอ้ยมันโพดอะไรได้
ตอนนี้ว่าแต่เจดำบ่
อืม
เจบ่ดำก็จะแตกไปโน่ร้ายคือกัน
<laughs> บอกเจซ้ายแดกเด้อสันเผาๆแน่
ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเว้าสื่อโพด
แป้งนัวนะว่าสัน ใส่หน่อยผัดบ่พอ
เวลา
ใส่
แต่ได้
เรากินเฮ็ดกินน่ะ
หลายผัดแห้งกระแซ่
เขาเจ้าก็ตีว่าเอ้ยบ่แซ่บบ่แซ่บบ่นัวบ่นัวมีแต่ตีแค่นี้แหละ ก็เลยใส่ให้สมใจซะ
คันมันนัวนะเขาเจ้าบ่เคยว่าเนาะว่าโอ๊ยนัวโพดแล้วนะ
แม่นบ่เคย
บ่เคย
บ่เคยได้ยินอันเว้าว่านัวโพด
มีแต่ว่า มีแต่ตีว่าจางน่ะเนาะเฮ้ยเนาะ
มีแต่ตีว่าบ่นัวบ่แซ่บ
มีแต่ตีว่าบ่นัว
เวลาเฮ็ดกินอยู่ไสเรือน
นำการนำงานแบบนี้นะเป็นงานเป็นงาน
เพราะฉะนั้นคนเฮ็ดมันต้องใส่หลายไว้ก่อน
มึงเบิ่งแล้วต้มแซ่บกูนะ
คนสิบ่ได้ติ
ต้มแซ่บยัง
ต้มแซ่บปากงัว
ดากงัว
ปาก
อุดว่าดาก
อ้าหอมมาดีนะ สด สด
อิหยังอันนั้นนะตอนยัง เห็นเมื่อกี้นะ
คิดว่าหางหมู <laughs> หน่อไม้
เจ๊มึงแกงหางหมูใส่ติ
หน่อไม้เป็นหน่อเลยนี่บ่ได้ทุบบ่ได้สับ
หือ
เนยสั่งไพ่หน่อยเดียว
เออมันบ่ขมบ่นี่ แกงใส่เห็ดเข็มพี่น้องรอให้มันเดือดแล้วก็สิใส่ผักกะแยงแล้วก็ป่งเลย
อ๋อมันขี่ไปทางพี่ประสาพี่บ่นะ
ขึ้นมาเฮ้ย มายายอันนี้ เอายายไป
โอ้กินข้าวเจ้าเต็มมื้อนี้นะไฮโซ ก็รู้
ต้มแซ่บ
ไปตักมาเฮ้ยแกงหน่อไม้นะ
เอายายไป
มันยังบ่ทันโพดซ้ำ
อย่าไปกู
เขาเบื่อบ่ทันได้เปื่อย
เบิ่ง เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วแม่นบ่คะ
แม่น
ใส่ขี้ดินลง
ใส่ผักกะแยงลงนำหลังพี่น้องสิได้หอมๆ
ล่างเฮาบ่หลอนไม่แต่ขี้ดิน
โอ้ยบอกให้เด็ดออกหากมันน่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติบ่ต้องเด็ดดอก
ธรรมชาติเป็นยัง
อยู่กับดินกินกลางทรายเขาเจ้าว่า
กิน กินหญ้าไปพร้อมมาดูมีหอดหญ้า
สอหยัง
อ่ะตัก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 
เอาเลยล่าง ล่าง
แกงหน่อไม้ข้นๆพี่น้องแซ่บๆ
แซ่บอยู่นัวปลาแดกอยู่
เฮ้ยถ้วยใบน้ำมานะแม่มาตัก
นัวผงชูรสพุ่น
โอ้ย
ถ้วยใบน้ำ
ตักจักถ้วยอย่างนี้
มากินนำกันเด้อตักถอน
ตักสาม ถ้วยโลดผูก ยายไป
แกงใส่เห็ดเข็มพี่น้อง
บักโต้ได้มาแล้วบักโต้นะ
ยัง
ไปใส่วะ หือ สร้างเป็น คือไปจังสั้น แซ่บแน่นอนพี่น้อง
หอมเด้
หอมผักกะแยงพี่น้องเอ๋ย
ไผเอือบ
บ่ทันกิน
คือเป็นจังสั้น
ข้าวสารมันสูง
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
เผื่อ
แกงหน่อไม้ข้าวเบื่อบ่สุก
กินเลยต้นอูดกัน
โอ้บ่ทันใจเนาะ